เอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดียามเช้าครับวันนี้เรามาตกปลากันหมายเดิมอีกแล้วครับเพิ่มเติมคือเรามีเรือเป็นของตัวเองครับวันนี้ยืมเรือข้างบ้านมาตกปลานะครับ แต่ปลาก็ยังไม่กินเลยสักตัวครับผม เอาต่อแล้วครับต่อแล้วครับโอ้โห ออกมาแล้วครับมาแล้วโอ้โหหลุด
อุ้ยติด
โอ้ยหลุดเลยครับท่านผู้ชม แหมเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต่อแล้วต่อแล้ว นะครับ จมครับจมครับมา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 ครับโอ้โห มาครับท่านผู้ชมครับดู เปิดมาครับตัวแรกครับ นี่ปลานิลนะครับผม เปิดมาตัวแรกแล้วครับ กับการนั่งเรือวันนี้นะครับ นี่ไซส์สวยด้วยไซส์สวยครับไซส์สวย ตกปลาบนเรือนะครับวันนี้ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับมาครับมาแล้วครับมาครับชม มาแล้ว มันไม่ตอดนะครับ
ยากจริงๆ
มันเข้าปุ๊บมันเจอปุ๊บมันดึงเลยครับผม เหมือนว่ามันเจอเหยื่อแล้วมันดึงเลยครับมันไม่ตอดอ่ะ ทำให้เราถ่ายไม่ค่อยจะทันนะครับตอนที่มันตอดเหยื่อ มาครับเรามาชมกันต่อครับ ต่อแล้วโอ้โหดึงไปเลยนะครับเนี่ย กินเหยื่อไวมากครับท่านผู้ชม ดูใหม่นะครับ เสียงมันจะดังบ้างนะครับเพราะว่าเราอยู่บนเรือครับขยับตัวลำบากมันจะดังก็แก๊กก็แก๊ก เราไม่ได้ยืนอยู่ตลอดนะครับ เราตกกัน 2-3 คันแต่ว่ามันกินแค่คันนี้คันเดียวครับ ดูมันดึง ตอดแม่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 แต่มันไม่ดึงครับอ้าวคันนี้ก็ตอดครับ คันนี้นานมาทีเอาแล้ว อ้าว2 คันซ้อนครับ2 คันซ้อนท่านผู้ชมดู เอาไง คันไหนก่อน เอาคันนี้ก่อนคันนี้ก่อนไม่โดนครับคันนู้นจมแล้ว โอ้โหไม่โดนสักคันครับท่านผู้ชมโอ้โห โบราณเขาว่าอย่าจับปลาสองมือครับ ไม่ได้สักตัวจริงๆครับผมเนี่ย ต่ออีกแล้วนะครับ อ๋อต่อ2 คันอีกแล้วคันนี้ก็ต่อครับ จะดูอันไหนจะจมก่อนกันครับ โอ้โห ไม่โดนอีกแล้วนะครับเนี่ย ดูคันนู้นต่อคันนู้นก็ต่อตัวอยู่นะครับ
บอกให้จมไปเลยนะรอบเนี้ย
เราต้องปล่อยให้มันจมลงไปเลยครับเพราะบางทีมันจมแล้วมันก็ดึงปล่อยมันก็ปล่อยทุ่นออกมาต่อ
มันกินไส้เดือน
เราต้องรอให้มันจมไปจริงๆเลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราลองแล้วแค่มัน ตุ้มฮูโผล่แบบเนี้ยเราวิดไปก็ไม่โดน เราเลยต้องให้มันจมจริงๆครับคันนู้นก็จมคันนู้นก็ต่อยครับ คันนู้นเหยื่อเหลือนิดเดียวนะครับเนี่ย โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว
หมดปัญญา
หมดปัญญาครับ
จมไปแล้ว
จมแล้วจมแล้ว ดึง นี่มาแล้วครับ กว่าจะได้ครับผมโอ้โห
ไอ้นี่ตัวมันเล็ก
แต่ตัวมันเล็กนะครับเหมือนว่าตัวมันเล็กมันทำให้
แต่ก็ไม่ถึงกับเล็กมาก
ใช่แต่มันไม่ถึงเล็กมาก
มันจะทำให้กิน
มันทำให้มันกินลำบากครับ
นั่นนี้ไม่ได้
เหมือนตัวเบ็ดมันจะใหญ่ไปด้วยหรือไงก็ไม่รู้ครับเอาละครับตอนนี้เราก็ย้ายที่มาอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ตรงข้ามกันครับก่อนหน้านี้คืออยู่ตรงนู้น นี่ครับเกาะนี้ เราก็ย้ายมาตรงเกาะนี้อยู่ตรงข้ามกันครับไกลพอสมควรครับ แต่ว่าปลายังไม่กินนะครับเราเพิ่งย้ายมาปลามันอาจจะตื่นตอนเราพายเรือ เดี๋ยวต้องรอดูสักระยะหนึ่งนะครับว่าปลาจะมากินไหม ถ้าไม่กินเดี๋ยวเราก็ย้ายต่อครับแต่ถ้ากินเราก็อยู่ยาวครับผม มารอติดตามชมกันเลยครับ ต่อนะครับโอ้ยโดนครับโดนครับมาแล้วมาแล้วครับ โอ้ยตัวนี้ตัวดีครับตัวดีนี่ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ มาแล้วครับ เปิดมาแล้วครับตัวนี้ครับผม จากการย้ายที่นะครับ ได้มาแล้ว ต่อครับมาครับมาครับโอ้มาครับ แอบกินนะครับเนี่ย ตัวนี้แอบกินครับ เรากำลังจะใส่ซ่อมทุ่นลอยอยู่นะครับเพราะมันชอบลูด ตัวนี้ก็เลยมาเลยครับแหมเล่นทีเผลอ เผลอไม่ได้ครับเราต้องตั้งสติให้ดีๆครับ
ตั้งสติก่อนดึง
อย่าเมออย่าเมอเด็ดขาดเมอมันดึงจมเราไม่รู้ตัวครับ มาแล้วครับมาแล้วลงเหยื่อปั๊บเอาเลย มาครับมาแล้วมาแล้วนี่ เปิดมาแล้วครับดูมาอีกแล้ว มีแต่ไซส์นี้ครับไซส์ใช้ได้อยู่ครับ
ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กนะครับ วันนี้ไซส์เล็กหน่อยแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ
โอ้เมื่อวานไม่ได้ใหญ่ไง
เมื่อวานนี้ก็คือเมื่อวานมาตกมาไซส์สวยอยู่ครับ วันนี้คือพอมาอีกวันหนึ่ง ปลาคนละไซส์กันเลยครับแต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับ เอาอีกคันหนึ่งต่อเลยครับ เอามาแล้ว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 นี่ครับ ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึงครับใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง ถือว่ายังโอเคครับแต่เล็กกว่านี้ไปแล้วก็เอาคงต้องปล่อยนะครับเนี่ย ต่อแล้วต่อแล้วครับดู ดึงมาโอ้โหสู้สู้สู้ โอ้ตัวนี้ตัวดีครับตัวดี ตัวดีครับเนี่ย นี่ตัวใหญ่มาแล้วครับตัวใหญ่มาแล้ว
จงละจงละจงละ
เอาอีกคันหนึ่งคันหนึ่งอีกคันหนึ่งครับดู ต่ออยู่ครับต่ออยู่ต่ออยู่ยังไม่ดึงนะครับ ต่ออยู่ นะครับลากแล้วโอ้โห
เอ๊ะมันไม่ได้กินเยอะจน
เอาไอ้คันหนึ่งจมแล้ว ไอ้คันหนึ่งก็จม
หลบด้วยนะ
โอ้โหไม่ทันเลย นี่ครับตัวนี้ยังแก้ไม่เสร็จเลย ต่อแล้ว โอ้โหมาแล้วโอ้โหลอยมาเลยครับนี่ตัวนี้ลอยมาเลย
รีบแก้ก่อนนะเดี๋ยวมันมา
รีบแก้นะครับรีบแก้ ปลากำลังเข้าแล้วครับ โอ้โหอยู่ฝั่งนู้นนี่เงียบเหงานะครับ ฝั่งนี้มาทิ้งไปสักพักเริ่มมาแล้วครับ เหมือนว่าเราต้องเปิดที่ใหม่อยู่ตลอดครับผม มันแอบตอดอ่ะ
มันก็ไม่ได้แอบนะ ใช่ไหม
ไม่คือมันตอดมันดึงแล้วมันดึง มันตอดแล้วมันดึงแล้วเนี่ยคันนี้ตอดเนี่ยไหนวะ
บอกให้จมเลยนะ
ให้จมอยู่ดินี่จมแล้วจมแล้วจมแล้ว โอ้โหยังไม่ได้อีกเนี่ย เหยื่อก็ไม่เสียด้วย
มันไม่ได้กิน พอบอกให้กินมันก็ไม่ได้
รอดูไหมมันจะมาอีกไหม เหมือนปลาฮุบเลย อ้าวจมแล้วนะ มาอ้าวโดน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 โอ้ยมาครับ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอีกคันนึงตอดครับอีกคันนึงตอด เอ๊ะ ตัวนี้ได้มาแล้วครับยังไม่ทันได้แก้นะครับ แก้ก่อนแก้ก่อนมันหายตอดไปแล้ว
เอ้ย
เอาคันนู้นครับตอดอยู่ตอดอยู่ โอ้โหไม่โดน เดี๋ยวคันนู้นตอดอีกคันครับ พัดกันต่อเลยทีเดียวสงสัยเราไปแย่งดึงเหยื่อคันนี้ออกไป มันเลยมาต่อยคันนี้แทน รู้สึกว่าเงียบไปแล้วฮะ เดี๋ยวทำการ ปลดปลาก่อนดินอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย ไม่โดน ตอดครับตอดคันนี้ตอดแล้ว ลากไปแล้วลากเข้ากอไปแล้วครับลากเข้ากอไปแล้ว โดนไหมไม่โดนครับ
นี่จอด
อ้าวคันนี้ก็ตอดอยู่ครับนี่คันนี้ก็ตอด นี่ตอดลากไปละ ดูครับ
อ่าลากกลับมาหาแม่
เลี้ยวไปเลี้ยวมา นี่ลากไปลากมาลากมาหาด้วย เอาโดนดิโดนด้วยครับ โอ้โห
เฮ้ยตัวดี
ตัวดีด้วยดูดิ
เดี๋ยวเก็บปลาก่อนรอบนี้เก็บปลา
เราจะเก็บปลาก่อนครับ ตัวแรกยังไม่ทันได้เก็บเลย แต่เก็บปลาก่อนนะครับ
หัวนะแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ปล่อยให้จมปล่อยให้จม ปล่อยให้จม ปล่อยให้จมไปเลย โดนโดนต้องปล่อยให้จมแบบนี้นี่ ไหนอ๋อโหดิ้นใหญ่เลยต้องปล่อยให้จมแบบนี้ครับท่านผู้ชม ปล่อยให้จมนานๆฮะ ลากไปแล้วลากไปแล้ว
ดึงยัง
<laughs> แล้วแต่รอจังหวะโอ้ โห ทีอย่างนี้จะสู้ดี ต้องรอให้มันกินนานๆจริงนะครับเนี่ย กว่าจะได้เล่นเอาซะเหนื่อยครับ ลุ้นเหนื่อยนะครับว่ามันจะกินหรือยัง โอ้ยต่อสองคันแล้ว เอาคันไหนก่อน เอาคันนี้ครับมาครับโอ้โหอีกคันหนึ่งจมแล้วอีกคันหนึ่งจมแล้ว เร็วเร็วเร็วโอ้โหไม่โดนครับ ได้ตัวนี้ก่อนนะครับนี่ <laughs> โหมาทีมันมาเป็นชุดครับ คือสองคันนี้แทบไม่ทันแต่ถ้าคันเดียวมันก็ ถ้าเราดึงเบ็ดขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่ออย่างเงี้ยเดี๋ยวปลามันจะไปก่อนนะครับ เพราะปลามันมาเป็นฝูง
โลก
โลภครับโลภ แล้วต่อแล้วครับต่อแล้วต่อแล้วคันนี้ต่อแล้ว สายใหญ่บางทีก็จะนานๆจะมาทีครับเนี่ย แต่ก็ยังไม่เห็นมาสักที ตอนนานอยู่นะครับตัวนี้ ยังไม่ดึงยังไม่ดึง รอจังหวะสวยๆก่อน โอ้ยมาแล้วลากครับไม่ต้องรอให้จมนะครับนี่ไม่ต้องรอให้จม
อืม
ต่อจมแล้วจมแล้ว ดูมันจะลากไปไหนมัน อุ้ยมาโดนแล้ววิววิววิว ได้แล้วครับได้แล้ว ตัวนี้ดึงไปหลายทีนะครับก็จะได้เนี่ย อ้าวคราวนี้ก็ต่อครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหตัวนี้ตัวดีตัวดี สายดีครับตัวนี้ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับเราเอาปลามาไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ยน้ำใสด้วย ได้ขนาดนี้แล้วครับ นี่โอ้ยยกน้ำกระเด็น น้ำกระเด็นเข้าเรือนี่ น้ำใสดีนะครับท่านผู้ชม ดำปลาก็ได้นะครับ แต่มันไม่ใช่พื้นที่ของเราไม่กล้าดำครับมันกว้างกลัว เอาต่ออีกแล้วครับดู ดึงมาอุ้ย
อุ้ยหลุด
โอ้โห หลุดเลย โอ้โหตัวดีด้วยรู้สึกเบ็ดงงเลยครับเมื่อกี้เนี่ย อะไรกันสงสัยมันยังกินไม่สนิทยังกินไม่สนิทครับ
ไม่ดี
ผู้ชมครับต่อแล้ว นี่คันนี้เลย ขยับแล้วขยับแล้ว จมแล้วจมแล้วโอ้ยมาแล้ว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 โอ้ยได้แล้วครับ นี่ เราย้ายที่มาใหม่นะครับ นี่ครับ นู่นอีกคนนึง มีเรือคนละคันกันเลยนะครับคนละลำกันเลย ย้ายกันมาครับตกใกล้ๆกันนี่เลยครับ
ครึ่งหมดเลย
คลื่นมันแรงนะครับ มีแต่ มันลมมันแรงมากตรงนี้น้ำมันเลยซัดเป็นคลื่นมาเลย ดูครับดูแม่ผมดูแม่ผม เดี๋ยวผมซูมให้ดู เอาละครับดูเยอะแล้วเขาเยอะแล้วโอ้โห ได้มาแล้วเห็นไหมครับ โอ้สองคันติดต่อกันโอ้ย โอ้โหกัดดีจัดไม่ทันไม่ทัน หมานครับโอ้โห ตามครับโอ้ยมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ครับผม นี่ครับผมนี่ครับผมใส่สวยครับเลย มาแล้วครับ โอ้ยฝั่งนู้นก็ดึงเป็นว่าเล่นนะครับโดนบ้างไม่โดนบ้าง อยู่ใกล้ๆกันครับเดี๋ยวจะพยายามเวลาเขาเยอะแล้วจะพยายามถ่ายให้ดูนะครับ พอทางนี้เราก็ ปลามันก็กินเหมือนกันครับ แต่มันกินไม่ค่อยดีเท่ากับทางนู้นเอาต่อแล้วครับต่อแล้วต่อแล้วครับ จมแล้วด้วยจมแล้วด้วยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วสู้สู้สู้โอ้ย
จับ
จับจับจับครับจับนี่ต้องจับให้ด้วยครับ
จับ เดี๋ยวมัน
<laughs> มันมีหลายคันปลามันกิน เราตกหลายคันนะครับนี่ปลานิล
อือหือ แป๊บนึงนะ
เดี๋ยววางปลาไว้ให้ก่อน ต่อจากนั้นโอ้ยมาครับมา โอ้โห นึกว่าไม่ได้นะครับ
ยานใจเย็น
ตอดอยู่นานตอดแต่ไม่จมสักที
เพราะว่า
โอ้ยโชคดียังได้นะครับเนี่ย แต่มันจะย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะพระอาทิตย์มันแทงหน้าเราเต็มๆเลยครับ ท่านผู้ชมดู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 โอ้ย
อุ๊ย
โชว์หน่อยครับแม่โชว์หน่อย
ชอบไปทัน
เฮ้ยโชว์ไม่ทันครับดูครับโอ้โหรีบรีบครับโอ้สองตัวนี่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวแรกใส่สวกไปแล้วนี่อีกตัวหนึ่ง
รีบเก็บ
รีบเก็บครับเขาวิทอยู่คนเดียวนะครับทางเรา
เราเป็นกองเชียร์
เป็นกองเชียร์ครับเพราะว่าทางเราตรงนี้คือ แทบจะนอนกันเลยทีเดียวครับเงียบเหงามาก ทางที่อยู่ใกล้กันนะครับ โอ้โห เขาที่เขาอยู่คนเดียวเลยครับ ของเรานี่คือ ลูกทุ่นนิ่งๆสนิทครับผม เอา โอ้โห นี่ครับโอ้ย้อนแสงหน่อยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายได้ตัวเล็ก
ตัวใช้ได้อยู่นะครับไม่เล็กนะครับ ดูนู่นครับดู โหย เราย้ายมาอยู่ข้างๆแล้วนะครับเนี่ย เห็นของเขากินดีครับเราเลยย้ายมา ต่อแล้ว ของเขาก็ตอดนะครับของเขาตอดเอาเขาได้อีกแล้วเอานี่ก็ได้เอา โอ้ยมาครับมาครับ มาคู่เลย
พายเรือกลับบ้าน
พายเรือเข้าฝั่งนะครับท่านผู้ชม คือ วันนี้ ปลาไม่กินเลยครับได้แค่เท่านี้ครับเห็นไหมครับ มีเรือได้เรือเข้ามาบ้าพายเรือไปหน่อยครับพายทั้งวันครับ พอปลาจะกินแล้วก็ย้ายอีกแล้ว ปลาไม่ทันจะกินแล้วก็ย้าย ได้เรือแล้วบ้าอย่างเงี้ยเลยครับ สุดท้ายปลาได้แค่หน่อยเดียวเดี๋ยวเรามารอดูของแม่ผม
สุดท้าย
เขาก็ใช้เรืออีกลำเหมือนกัน แต่ว่าของเขาไม่พายไปมาเหมือนทางผมนะครับ ของเขากินดีกว่าเดี๋ยวเรามารอชมดูว่าได้ขนาดไหน ของเราไม่กินจริงๆครับ บ้าพายเรือจริง
พอปลาจะกินก็ย้าย
พายทั้งวันครับเนี่ย
เชื่อป่ะเถอะ พอปลาจะกินก็ย้ายพอปลาจะกิน
พอปลาจะกินมันก็ย้ายพอปลาจะกินเราก็ย้ายครับ โดนแม่ผมว่าเหมือนกันทำไมไม่ตื้อ เราตื้อไม่ไหวครับ
ปลามันกินแต่ตัวเล็กเราไม่เอา
ปลามันกินใช่ครับแต่ว่าตัวเล็กเราไม่เอาเพราะว่ามันเล็กเกินครับ แล้วเราก็ย้ายเพื่อที่จะไปหาที่ใหม่ๆเพื่อจะเจอตัวใหญ่ ก็ไม่เจอรอสักพัก แทนที่ปลาจะเริ่มมากินเอาเราก็ย้ายไปอีกละ ย้ายไปย้ายไป จนตอนเนี้ย ได้เท่าที่เห็นนะครับ แล้วเราก็จะกลับกันแล้วเดี๋ยวเรารอดู แม่อีกทีว่าเขาจะกลับมาแล้วได้ปลาขนาดไหนครับ นู่นครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับพายเรือมาแต่ไกลครับอันนี้แม่ผม กำลัง พายเรือมาอยู่นะครับ ได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันครับเดี๋ยวรอดูก่อนร้อยเข้ามาพายมาใกล้ๆก่อนครับ แต่ตอนนี้ยังอยู่อีกไกลครับ
ไม่ต่อชั่วแม่เลยกลับมาตรงเนี้ย
ดูครับ เดี๋ยวรอให้เขามาถึงก่อน มาแล้วครับดูมาชมกัน ดูครับโอ้โห ได้เยอะอีกแล้วครับท่านผู้ชมดู โอ้โหได้เยอะอีกแล้วแบบเป็นแชมป์ตลอดกาลจริงๆนะเนี่ยแต่ว่ารอบนี้จะน้อยกว่าเมื่อวานหน่อยนะครับเนี่ย อันนี้จะ เมื่อวานนี้จะอันนี้ก็จะเต็มพอกับอันแรก แต่วันนี้ก็คือได้น้อยกว่าเมื่อวานแต่ก็ไซส์เท่ากันครับดู
เธอเราอยากอวดปลาบ้าง
อันนี้ของเรานะครับดู
ไม่ดูปลาเราเลยอะ
ของเราได้เท่าเดิมเหมือนเมื่อวานเหมือนจะน้อยกว่าด้วยก็
ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กด้วยครับบ้าพายเรือไปหน่อยครับไม่ตกปลาเลย เลยแพ้แม่ผมเลย อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของพวกเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเราทำการคลุกปลานะครับคลุกกับอะไรบ้างนะ
รสดี
รสดีนะครับแล้วก็น้ำปลา เพื่อที่
และ
จะเอามาทำตักแดดเดียวในวันพรุ่งนี้ครับ
เราจะไม่ใช้เกลือเพราะเกลือมันจะไม่กลมกล่อมมันจะเค็มอย่างเดียว
เราจะไม่ใช้เกลือนะครับเพราะมันไม่กลมกล่อม มันจะเค็มอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแดดเราก็จะเอาไป ตากแห้งนะครับ เพื่อไปถนอมอาหาร เพื่อเอาไว้กินในวันต่อไปครับ